Redmagic 8 Pro นะคะเป็นมือถือ gaming ที่จะทำให้ทุกคนนั้นมองไม่เห็นกล้องหน้าของเขาเลยค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะช่วงนี้อัลกอริทึม YouTube นี่ต้องบอกว่าเดอด่าใช้ได้เหมือนกันนะคะจะเห็นว่าหลายๆคนก็ออกมาพูดกันยังไงฝากทุกคนเนี่ยถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะจะได้เห็นหน้ากันบ่อยๆเราคิดถึงทุกคนมากนะว่าอยากจะให้ทุกคนแบบเจอเราบ่อยๆแล้วทุกคลิปเราตั้งใจทำจริงๆอยากให้เจอบ่อยๆอย่างนั้นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดตามกดทุกอย่างนั่นแหละเพื่อให้ทุกคนเจอหน้าเราบ่อยๆค่ะถ้าไม่กดก็ไม่เจอกันไง และนี่คือหน้าตาของ Redmagic 8 Pro นะคะไม่ต้องเสียเวลาดูหน้าตาของเขาเลยและเราจะบอกคุณผู้ชมว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะแตกต่างจาก gaming phone ก่อนหน้านี้อย่างมหาศาลแม้ทั้งตัวของค่ายเขาเองและดูเนี่ยใช้ Redmagic 6 Pro อย่างเป็นจริงเป็นจังมากเพราะว่าต้องพูดเลยว่าเราเนี่ยติด Redmagic มากมันมีข้อดีอะไรหลายอย่างมากๆนะคะแต่รอบนี้จะมีความแปลกตานิดนึงนะคะก็คือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีความไม่เหมือนกับ gaming phone ที่เราเคยรู้จักสักเท่าไหร่ปกติแล้ว gaming phone จะต้องหน้าตาแบบเหมือนยานอวกาศใช่ไหมคะแต่รอบนี้เนี่ยตัวนี้เหมือนเครื่องธรรมดาที่ยัดความเป็น gaming phone เนี่ยเอาไว้การออกแบบนะคะโลโก้ Redmagic ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟนะคะ LED ทั้งแผงเลยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้วยนี่กล้องนะคะวางเรียงกันแบบนี้ด้านหน้าของตัวเครื่องจะบางๆแบบนี้เลยแทบจะไม่เห็นขอบจอเลย นี่นะคะกดสีขาวให้ดูนี่คือความแปลกใหม่คุณผู้ชมเห็นว่าไม่มีกล้องหน้าให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยเพราะมันซ่อนอยู่ด้านใต้โอ้โหซ่อนอยู่ด้านใต้ไม่พอคุณผู้ชมปกติเนี่ยเราจะเห็นพวกนี้ในมือถือที่เป็นจอพับใช่ไหมครับพวก C4 4แต่อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า คุณจะมองแทบไม่เห็นตัวกล้องหน้าของเขาที่ซ่อนอยู่ใต้จอเลยปกติจะเป็นเม็ดพิกเซลที่แยกออกไปใช่ไหมแต่นี้ไม่รู้ซ่อนยังไงคือดีมากเอาล่ะดังนั้นน่าจะบอกทุกคนว่ามันคือความสวยงามในรูปแบบของมือถือปกตินั่นเองนะคะแต่ว่าเป็น gaming phone นะคะที่ต้องบอกว่ามีความกลมกลืนระหว่างไลฟ์สไตล์กับ gaming phone มากๆคราวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมกันว่าไอการออกแบบแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วมันเหมาะกับการเล่นเกมหรือเปล่าก่อนที่จะไปดูเรื่องนั้นพาทุกคนไปดูสเปคก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไปค่ะสำหรับสเปคของตัว Redmagic 8 Pro รุ่นนี้นะคะดูจากดีไซน์ก่อนจะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยดีมากๆด้านหลังเนี่ยนะคะจะเป็นวัสดุแบบ matte นะคะก็คือแบบด้านสวยงามมากๆเลยดูดีไม่จับรอยนิ้วมือจริงๆนะคะจับยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะคะรอยนิ้วมืออันนี้เนี่ยจะแตกต่างจากการใช้พวกพลาสติกที่ทำแบบ matte มากๆเลยเพราะว่าทำยังไงเนี่ยรอยนิ้วมือก็ไม่เกิดขึ้นมาเลยจริงๆนะคะทำดีมากขอบเครื่องเนี่ยนะคะมีความแข็งแรงโป๊กๆมากเลยนะดูว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะคะเพราะว่ามันมีความแข็งแรงแล้วก็น่าจะช่วยในการระบายความร้อนด้วยเจว่าด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะจะมีนี่คือพัดลมนะคะในตัวเครื่องจะเป็นโทรศัพท์ gaming phone ที่มีพัดลมอยู่ในตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้ด้านบนนะคะจะเป็นลำโพง1ตัวและรูเสียบหูฟัง 3.5 ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนทางขวามือนะคะจะเป็นตัวระบายอากาศของพัดลมเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นปุ่ม power มีไมโครโฟน1ตัวทางนี้แล้วก็นี่คือปุ่มที่เอาไว้เปิดเพื่อเข้า game mode นะคะถ้าเกิดมองดีๆลางๆเนี่ยจะเป็นตัวของ shoulder trigger นะคะหรือว่าปุ่ม LR ที่เรารู้จักกันนั่นเองด้านล่างของตัวเครื่องมี USB Type C นะคะทาใส่ซิมแล้วก็มีไมโครโฟนนะคะหลักแล้วก็ตัวของลำโพงอีก1ตัวนั่นเองนะคะการออกแบบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการออกแบบในรูปแบบของแท่งสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เลยถือว่าแปลกตา มากๆนะคะ ไปดูสเปคกันบ้างนะคะ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซตนะคะ Snapdragon 8 Generation ที่ 2 อันนี้ผลิตโดย TSMC นะคะ หน้าจอกันบ้างนะคะ หน้าจอนะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED Display นะคะ Full HD Plus 120 Hz ขนาด 6.8 นิ้ว ใหญ่โตมาก ให้ Touch Sampling Rate นะคะอยู่ที่ 960 Hz กันเลยทีเดียว ส่วนตัว Shoulder Trigger เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ปกติจะอยู่ประมาณ 480 360 ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ 520 Hz นะสำหรับตัว Shoulder Trigger ตัวนี้ ด้านหลังของตัวเครื่องนะคุณผู้ชมจะเป็นในตัวกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน และ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าที่คุณผู้ชมมองยังไงก็ไม่เห็นนะคะ 16 ล้านพิกเซลนะคะ ซ่อนอยู่ด้านหน้าตรงนี้แบบจะทำยังไงให้เห็นดีนะเดี๋ยวเราลองใช้เลนส์ macro ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูมันบางมากๆ ต้องบอกว่าแทบมองไม่เห็นเลยทีเดียว มาพร้อมกับหน่วยความจำภายในคุณผู้ชม 256 กิกและ 512 กิกเป็นแบบ UFS 4.0 และแรมนั้นมีตั้งแต่ 12 กิกถึง 16 กิกนะคะ เป็นแบบ LPDDR5X แบตเตอรี่ให้มาที่ 6,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จเร็ว 65 วัตต์ เห็นไหมคุณผู้ชมว่าราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะ 20,000 กลางๆนั่นเอง เรียกว่าได้อะไรที่แบบเต็มที่เต็มเหนียวเลย แล้วก็ยังได้มือถือ gaming phone ต่างหากนะคะ หน้าจอเนี่ยอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าเขามีความแบบขอบบาง แล้วก็ไม่มีกล้องหน้าอยู่ให้มันเกะกะตาเลยแม้ทั้งแบบซ่อนไปพิกเซลเนี่ยก็แทบมองไม่เห็นถามว่าถ้าจะให้เห็นเห็นได้ไหมเห็นได้แต่คุณต้องจ้องแบบเพ่งๆเลยนะคะ ถึงจะเห็นมันได้ เรียกว่าทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากในตัวของกล้องหน้าที่ซ่อนเอาไว้ใต้จอนะคะ อะไรมันจะแบบเนียนค่อนข้างเนียนมากอ่ะมันไม่มีตัวพิกเซลที่โผล่ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดในจุดนั้นด้วย อันนี้ต้องยอมรับว่าทำออกมาได้ดีมากจริงๆนะคะสำหรับตัวกล่องของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญมากนะคะ ก็คือจะเป็น Redmagic นะคะ8 Pro แบบนี้ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีในตัวของตัวการ์ตูนนะคะ ที่เราเห็นบ่อยมากเลย แต่อันนี้เราไม่รู้จริงว่าเรื่องอะไรนะคะ ใครรู้บอกได้ดูหน่อยว่าเรื่องอะไร คือดูก็เล่นเกมเยอะนะ ตอนนี้ดูไม่รู้จักทุกเกมบนโลกหรอกนะขอโทษนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ด้านในมีหัวชาร์จ 65 วัตต์ สายชาร์จตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ C to C ก็คือ C 2 ด้านเลยนะคะ แบบนี้เอาไว้ชาร์จเร็วนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นตัวของเคส มีเคสให้นะคะ ซึ่งเคสเนี่ยจะเป็นเคสแบบครอบหลังใสๆแบบนี้ ตึงนะ อันนี้เราซื้อ gaming phone มาก็ใส่แบบนี้ แต่ว่าพวกนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะปกป้องไม่ได้เท่าเคสที่เป็นซิลิโคนยางอยู่แล้วนะคะ คือด้านบนเนี่ยเขามี shoulder trigger นะคะ ดังนั้นมันก็เลยต้องทำเคสที่เปิดแบบนี้แหละ แต่โอ้เคสบางเบามากเลยอะ อ่ะโอเค ต้องบอกว่าดีกว่าไม่มีนะคะ ในตัวของเคสที่ใส่มาให้ แต่ด้านข้างหล่นก็คือ ก็อาจจะเป็นรอยได้ ก็ต้องแลกกันไปแหละ เพราะว่าเราจะใช้ฟังก์ชันเนี่ยพัดลมระบายอากาศเห็นปะไปทำปิดอ่ะ พัดลมจะออกทางไหนความร้อนออกทางไหนก็ต้องออกทางเนี้ยใช่ไหมคะ แบบนี้เลย โอเคนะคะ นี่คือเคสที่ให้มา ซึ่งวันนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นมือถือ gaming phone นะดูจะเจาะเรื่อง gaming phone เป็นหลักๆเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะคือเอาจริงๆนะดูใช้ Redmagic นะพูดตามตรงเลยนะ กล้องเนี่ยแทบไม่ได้แตะคือแบบเอามาก็เล่นเกมแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลย แล้วก็เป็นมือถือ gaming ที่ดูใช้อยู่ตอนนี้แบบไม่อวยแบบสาบาน คือใช้ตลอดใช้ทุกครั้ง แล้วก็มีคนถามเยอะว่า เอ๊ะ เราต้องซื้อมือถือเล่นเกมจริงๆเหรอพี่ คือ gaming phone เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากมือถือธรรมดาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เรื่อง touch อันนี้สำคัญมากนะคะเรื่องการออกแบบอันนี้ก็สำคัญมากๆแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเราเห็นหลายครั้งแล้วว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมีความแบบอึดถึกทนกว่ามือถือทั่วๆไปเยอะมากถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะเท่ากันเลยสมมติว่าตัวเลขให้มา 6,000 เท่ากันแต่ว่ามือถือ gaming phone เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบตเตอรี่เนี่ยอึดมากนั่นดูเล่น ROV นี่คือเล่นแบบต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยสบายๆนะเราจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราซื้อ gaming phone ไปเพื่อเล่นเกมดังนั้นพวกนี้มันออกแบบมาเพื่อที่จะเล่นเกมจริงๆดังนั้นมันเลยต้องเป็น gaming phone อ่ะไปเรื่องแรกกันเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเรื่องแรก performance ค่ะ ในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะแน่นอนว่า Snapdragon 8 Generation ที่2เนี่ยมีความแรงที่เยอะอยู่แล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าผู้ชมว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีความแปลกนิดนึงคือรุ่นนี้นะคะจะใช้ระบบระบายความร้อนที่ชื่อว่า i11.0 Multi Dimensional Cooling System นะคะและก็ตัวพัดลมระบายอากาศเนี่ยเขาบอกว่าหมุนถึง 20,000 RPM กันเลยทีเดียวนะเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆคราวนี้เราจะบอกทุกคนว่าไอการใส่ระบบระบายความร้อนมาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะที่ทาง Redmagic รุ่นก่อนที่เป็นรุ่น 5S เนี่ยเขาใช้ตัวของ Silver มานะคะก็คือตัวที่เป็น Silver เงินอะ แล้วมันก็สามารถควบคุมในตัวความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแต่อันนั้นก็คือสเปคเครื่องอาจจะไม่ได้แรงเท่าวันนี้วันนี้ Snapdragon 8 Generation ที่ 2 มาแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าในเรื่องของความร้อนเนี่ยคุณจะสัมผัสได้เลยว่ามันร้อนจริงๆอันนี้เราพูดก่อนนะคะมันเป็นการรีวิวดังนั้นพูดก่อนเลยว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อมาปุ๊บโอ้ Snap 8 Gen 2เลยพี่เย็นกว่า Snap 8 Gen 1 อยู่แล้วเพราะว่า Snap 8 Gen 1 เนี่ยมีปัญหาเรื่องความร้อนนั้น8 Gen 2เนี่ยดีกว่าจริงหรือไม่คำตอบคือจริงๆมันดีกว่าแล้วนะคะเพราะถ้าเทียบกับ Snap 888 ที่ดูใช้อยู่เนี่ยร้อนเป็นไฟเลยทีเดียวอันนี้ก็บอกว่าเวลาเราเล่นเกมถ้าสมมุติว่าเป็นเกมที่มีกราฟิกสูงๆซึ่งเราซื้อมือถือระดับนี้มาเราไม่เล่นเกมแบบแน่นอนนะฮะเราไม่เล่นเกมแบบหนูแฮมสเตอร์เลี้ยงไว้ในกรงแน่ๆเราเล่นแบบ Genshin Impact นี่เราให้ดูเกมก่อนเราเล่นเกมระดับนี้กันอยู่แล้วคุณผู้ชม PUBG Call of Duty Genshin Impact นะคะ ROV แล้วก็อีกหลายๆเกมที่แบบว่าต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะคะคือเราไม่ซื้อมาเพื่อเล่นแบบเฮฮาปาจิงโกะอโลโฮอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราซื้อมือถือระดับนี้มาก็ต้องเล่นเกมระดับนี้นะคะความร้อนมีไหมพูดเลยว่ามีแน่นอนนะคะแต่เราพูดถึง2สิ่งที่พัฒนาขึ้นมาก่อนคือ1ในเรื่องของการรักษา frame rate นะคะเวลาที่เครื่องมันร้อนขึ้นมาปกติแล้ว chipset ต่างๆเนี่ยนะคะมันจะลดการทำงานตัวเองลงเพื่อจะรักษาความร้อนว่าไม่ให้มัน overheat ผลตามมาคืออะไรง่ายๆเลยเหมือน iPhone ทุกวันนี้พี่มาเล่น ROV แล้วดูนะจอไปก่อนเลยคนแรกเพราะว่าอะไรเพราะเวลามันร้อนปุ๊บมันก็จะลดแสงหน้าจอลงใช่ไหมมือถือ gaming phone จะแตกต่างออกไปเพราะว่าเขาเนี่ยจะสามารถที่จะรักษาในตัวของ frame rate เนี่ยได้เยอะกว่านะคะนานกว่าแล้วก็มันไม่ค่อยตกแบบนั้นอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันมีความร้อนจริงๆนะคะร้อนเท่าแบบ88ไหมไม่เท่าแต่ร้อนบอกเลยว่าร้อนสำหรับตัวพัดลมก่อนคุณผู้ชมพัดลมเนี่ยรุ่นนี้จะมี2ข้างเหมือนเดิมนะคะแบบนี้กับแบบนี้นะคะพัดลมตัวนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Redmagic จะติดตั้งมาไว้ให้ในตัวเครื่องเลยนะคะแบบอยู่ในตัวเครื่องแบบนี้เลยซึ่งจะเป็นมือถือยี่ห้อเดียวเลยที่ทำอะไรแบบนี้ในหลายๆปีก็มีการพิสูจน์กันมาว่าเอ๊ะมันช่วยในการลดอุณหภูมิได้หรือไม่คำตอบคือจริงๆแล้วมันลดได้แค่ลักษณะของฤดูก็คือการประคองไว้ไม่ให้ร้อนไปกว่าเดิมสมมุติว่าเราเล่นไปสัก 46 องศาอย่างนี้แล้วพัดลมมันหมุนอยู่ใช่ไหมมันจะไม่เกิน 47 อันนี้ดูใช้จริงนะดูพูดได้เลยมันจะไม่เกิน47แต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นมาเลยคือเสียงพัดลมมีความดังที่วีดใครที่เคยใช้ Redmagic มาก่อนจะรู้ว่าพัดลมดังวีดพี่เป้ก็ใช้พัดลมดังวีดไหม วีดเลยไหมถึงขนาดต้องปิด ปวดหูมากยิ่งเวลาชาร์จนี่ใช่เลยเวลาเสียบชาร์จปุ๊บมันจะ enable ตัวพัดลมมามันจะวีดเลยโอ้โหคือแบบ อย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่านี้คือเสียงดังอย่างนี้เลยแต่รุ่นนี้เนี่ยถามว่าดังไหมยังดังอยู่แต่ว่าดังน้อยลงกว่าเดิมประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ดีขึ้นใช่ไหมเป็นไงรีวิวเล่นเกมคุณมาเข้าทางนดุดแล้วให้นดุดรีวิวเล่นเกมเนี่ยเพราะเราเป็นคนติดเกมมือถือแบบมากๆเลยนะคะเมื่อก่อนก็เล่น Dota เล่น StarCraft เดี๋ยวนี้ ROV ไต่ rank นี่ Conqueror 20 ดาวนะทำเป็นเล่นไปเป็นไงพี่เป้นะคือจริงจังกว่าทำงานอะนะบอกเลยคราวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเวลาที่เราเล่นพวกเนี้ยองค์ประกอบในการประกอบขึ้นมาให้มันเป็น gaming phone เนี่ยมันมีหลายอย่างที่สำคัญมากเรื่อง performance อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่ามันร้อนแต่ว่ามันรักษา frame rate ได้นะฮะนี่เราพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆในนี้พูดแบบไม่โกหกเลยพัดลมช่วยประคองไม่ให้มันร้อนขึ้นได้การระบายความร้อนนะคะรอบตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะมีคล้ายๆกับความร้อนเนี่ยแผ่ออกมารอบตัวเครื่องซึ่งมันร้อนเร็วและก็เย็นค่อนข้างเร็วนะฮะอันนี้จะเป็นข้อดีบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าเล่นในห้องแอร์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะถ้าเล่นพัดลม ก็อาจจะต้องบอกว่ามันมีความร้อนขึ้นมานิดนึงเหมือนกันดังนั้นนี่คือสิ่งที่จะบอกคุณผู้ชมว่าแรงเร็วอยู่แล้วความร้อนมีนะคะรักษา frame rate ได้ค่อนข้างดีแต่ว่ามีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นนะคะเพราะว่าทุกคนพอจะเดาได้อยู่แล้วว่า Snap 8 Gen 2 มันเร็วขนาดไหนนะคะไปดูองค์ประกอบอื่นๆค่ะเอาล่ะสำหรับคนที่อยากจะเข้าโหมดเกมนะคะถ้าเราเปิดได้ปุ๊บชึบนี่โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือหน้าตาที่เป็นคล้ายๆกับ Game Space ของทาง Redmagic นั่นเองนะคะรอบนี้ทำมาได้สวยงามมากขึ้นนะคะมีการออกแบบที่ดูแล้วอ่ะดูดีเนาะดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้เราปรับกดกันเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมผู้ชมดูอันนึงนะคะเพื่อให้ไปดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆขอสมมติเข้า Call of Duty ก็ได้นะพอกดปุ๊บก็มากด Start Game ได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ จะเล่นเกมนะคะตัวนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์นะคะต่างๆที่ช่วยให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นในการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเริ่มต้นจากในตัวของหน้าจอก่อนเห็นไหมที่มันมีหน้าจอที่แบบขอบจอบางมากๆนะคะแสงสีนั้นดีอยู่แล้วนะคะไม่น่าเป็นห่วงอะไรเห็นไหมดีงามพระราม8มากนี่นะคะเราลากจากด้านข้างออกมาปุ๊บก็จะเจอคล้ายๆกับฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆมันจะเป็นตัวของ macro นะฮะการเซตในตัวของ shoulder trigger นะคะการใช้การ mapping zone นะคะต่างๆก็ใช้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยรวมถึงการปรับโหมดต่างๆนะคะก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เช่นกันนะคะว่าเราจะเอาโหมดแบบอย่างนี้เปิดเป็นโหมด Rise นะคะก็จะเห็นว่า UI เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงๆแบบนี้ก็คือเพิ่มความแรงให้กับตัวเครื่องเข้าไปได้เองนะคะสามารถที่จะปรับหลายอย่างมากเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูดีกว่านะคะอย่างขวามือพอเราปัดมาปุ๊บเนี่ยเราจะมี info นะคะก็คือ info ก็คือตัวที่ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะใช้ความร้อนเท่าไหร่ใช้ CPU เท่าไหร่มีค่า FPS ตอนนี้เท่าไหร่เน็ตวิ่งเท่าไหร่แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะคะอันนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานจากตรงนี้ได้เลยแต่ว่าจะไม่มีในตัวของอุณหภูมินะคะบอกเรา ว่าความร้อนเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ณเวลานี้ ซึ่งก็แอบน่าเสียดายเหมือนกันนะคะ ที่รอบนี้เนี่ยในตัวของอุณหภูมิเนี่ยมันหายไปนี่ดูลองกดดูแล้วนะก็เหมือนจะหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างนี่ต้องจะถูกใจคอคนที่ชอบชาร์จแบตเตอรี่มากเพราะนี่คือ charging bypass นะคะ charging bypass คืออะไรคือการที่เราใช้นะคะในตัวของการเสียบแบตเตอรี่ไปโดยที่ไม่ใช้พลังงานแบตเตอรี่คือใช้ไฟตรงจากการเสียบแบตเตอรี่นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยทำให้คนเนี่ยชอบมากๆนะคะในการที่จะใช้งานโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะเสื่อมหรือเปล่า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เหมาะมากๆนะคะกับคนที่เล่นเกมต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเล่นเกมนะคะเราจะมีเรื่องที่ต้องพูดกันอยู่นิดนึงเหมือนกันก็คือ ในเรื่องของการเล่นจริงๆนะคะไอความลื่นความไหลเนี่ยทุกคนรู้แล้วมันลื่นไหลดีมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการออกแบบครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีความสวยขึ้นแบบ 10 เต็ม 10 ถ้าหากว่านี่เป็น gaming phone ที่สวยไหมสวยงามมากแบบ 10 เต็ม 10 แต่จุดที่เราบอกคุณผู้ชมคืออะไรลำโพงนะคะรอบนี้ลำโพงเนี่ยปกติ gaming phone ลำโพงจะอยู่ตรงไหนคุณผู้ชม จะอยู่ด้านหน้าถูกต้องไหมคะ แต่รอบนี้เนี่ยลำโพงเลือกที่อยู่ด้านข้างแทนและทางซ้ายเนี่ยนะคะซ้ายมือของตัวเครื่องเนี่ยลำโพงจะอยู่ด้านล่าง ขวามือของตัวเครื่องเนี่ยลำโพงจะอยู่ด้านบน นั่นหมายความว่าถ้าทุกครั้งที่คุณเล่นเกม ยังไงมือคุณก็บังลำโพง แน่นอน 100%ไม่ว่ามันจะทางซ้าย หรือมันจะทางขวาก็ตามแต่มันบังแน่ แต่ว่าสังเกตดีๆว่าเขามีรูเสียบหูฟัง 3.5 ให้ ซึ่งอยู่ด้านบนของทางซ้าย นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเสียบหูฟังด้านซ้ายเนี่ยก็คือมือเราจะไม่โดนไอตัวหูฟังแน่ๆ ถูกต้องไหมคะ แบบนี้นี่นะคะ มือเราจะไม่โดนตัวหูฟังแน่ๆ แต่ว่ามือเราจะบังลำโพงแน่ๆ เห็นไหม เราไม่ติดหูฟังจริง แต่มือเราติดลำโพง ส่วนข้างขวาเวลาที่เราจับ เห็นไหมคะ ถ้าเราเอื้อมไปกด ยังไงก็บัง ซึ่งรอบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมไปว่า ในเรื่องของการออกแบบมันสวยมันเท่มันเจ๋งแหละนะขอบจอบางอะไรแบบนี้แต่ว่าลำโพงอันนี้กลายเป็นจุดพิจารณาไปเลยว่า ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเสพการเล่นลำโพงนิดนึงเนี่ยก็จะต้องยอมรับว่ามันอาจจะทำให้เกิดอุปสรรคในการเล่นอยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่ก็แก้ได้ด้วยหูฟัง gaming นะคะ Redmagic มีขายไหมซื้อไปนะ <laughs> ขายของซ้อนต่อ แต่ว่าเราจะบอกคุณผู้ชมไปว่า ถ้าสมมุติว่าปกติคนเล่นเกมเนี่ยอย่างพี่เป้เป็นต้นพี่เป้หูฟังตลอด
ใช่
ทำไมถึงต้องใช้หูฟังพี่
พี่ฟังละเอียดนะด้านซ้ายด้านขวา
ฟังละเอียด อ๋อคือฟังซ้ายฟังขวา เวลา PUBG นี่เสีย PUBG คนเดินมาปุ๊บรู้หมดนะก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ลำโพงนะคะก็คือเสียบหูฟังก็ได้ แต่ถ้าใช้ลำโพงแล้วดูก็ต้องแจ้งให้ทราบตามนี้ ส่วนในเรื่องต่อมาคือเรื่องขอบจอที่บางนั่นเองนะคะ ขอบจอที่บางมันจะส่งผลต่อการเล่นเกมหรือไม่นะคะ ผมปรากฏว่ารอบนี้ไม่เกิดผลอะไรนะคะเพราะขอบจอเขาบางจริงแต่ว่ามันไม่ได้โค้งเพราะมันไม่ได้โค้งปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นเกมเนี่ยได้โดยที่นิ้วของเราไม่ลั่น confirm นะคะว่านิ้วไม่ลั่น นิ้วไม่ลั่นเลย แล้วก็เวลาเล่นเกมแม้ว่าดูจะใช้ navigation button แบบนี้ก็คือปุ่มนำทางใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่ดูดเข้าเกมไปสักเกมหนึ่งนะคะ ปุ่ม navigation button ตัวนี้เนี่ยมันจะหายไปเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะกดไม่ได้เลย เห็นปะมันจะกดได้ก็ต่อเมื่อตอนที่นดุดเนี่ยเลื่อนออกมาแบบนี้ 2 ครั้งด้วยดังนั้นซึ่งโอกาสลั่นเนี่ยต้องบอกว่ายากมากนะอันนี้สบายใจได้นะคะในส่วนของ ว่าเอ๊ะมันจะลั่นไหมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ลั่นส่วนเรื่องเกมนะฮะต้องบอกก่อนว่าเรื่องเกมเนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆแล้วเราชอบทุกอย่างแต่เราไม่ชอบจริงๆก็คือเรื่องลำโพงนี่แหละที่อาจจะบังหน่อยอย่างที่2เลยนะก็คือเรื่องลำโพงเสียงค่อนข้างจะอู้อี้นะคะเสียงมันจะแบบไม่ค่อยโปร่งคือเบสมันจะหนักมากเวลายิงมันจะปุ้งแบบปุ้งเลยอะปุ้งแต่ว่าเวลาคุณไปฟังแบบเกมแบบแนว ROV หรืออะไรแบบนี้คุณจะรู้สึกว่าเสียงลำโพงมันจะค่อนข้างทึบไปหน่อยสำหรับเรานะมันอาจจะทึบไปหน่อย แต่ว่ามันสวยจริงๆอันนี้ก็ confirm ว่าไอการที่เขาออกแบบมารอบนี้เนี่ยมันอาจจะผิดหูผิดตา gaming phone ไปหน่อยแต่มันสวยมากจริงๆไปเราคิดว่าทุกคนอยากได้แหละเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็คือเออว่ะพี่ สวยว่ะเนี่ย เอาตรงไหนมาไม่สวยก่อนเนาะใช่ไหมสวยงามมากจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ไปดูองค์ประกอบอื่นๆนะคะพาไปดูว่ามันน่าซื้อเพิ่มขึ้นยังไงบ้างค่ะ เรื่องของ UI เป็นยังไงบ้างนะคะพอเราลากข้างบนลงมาปุ๊บเนี่ยเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ Pure Android ค่อนข้างมากนะคะแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าในตัวของการออกแบบไอคอนต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นมือถือที่ดูไม่ใช่โซน gaming ซะทีเดียวแล้วนะจะมีบางอันที่ยังเป็นอยู่แต่ว่าหลายๆอันเนี่ยก็ยังไม่ใช่แต่รายละเอียดอื่นๆเนี่ยน่าสนใจมากนะคะอย่างเช่นเวลาเราเสียบชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีเสียงด้วยนะบรึ้นอันนี้พูดจริงนะคุณผู้ชมไม่ได้พูดเล่น นั่นเห็นไหมเสียงมันจะมีเสียงบรึ้นด้วย และนี่นะคะ personalized setting นะคะหรือว่าการ setting ขั้นต่างๆเนี่ยก็มาปรับจากนี้ได้เลย เช่นตัวนี้เป็น icon pack นะคะจริงแล้ว icon pack เนี่ยก็มีให้เราเลือกเนี่ยหลายต่อหลายแบบเช่นกันนะคะก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเลือกเลย wallpaper นะคะตอนแรกเนี่ยที่เครื่องมันมา มันไม่ใช่ wallpaper นี้นะ แต่มันน่าจะเป็นแบบ wallpaper ที่ให้มาแรกๆตอนแรกสุดเลยน่าจะแบบแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยซึ่งมันดูเหมือนแบบสมมุติถ้ากดอย่างนี้ปุ๊บมันเหมือนไม่ใช่ gaming phone เลยอ่ะอันนี้เราก็แปลกใจเหมือนกันหรือเขาอยากจะให้มันควบระหว่างแบบความแบบไลฟ์สไตล์กับ gaming phone เข้าด้วยกันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ การเลือกในตัวของฟอนต์ต่างๆนะคะ เลือกสีด้วย อย่างอันนี้เป็น fingerprint style นี่นะคะก็คือจะให้ตอนเราสแกนลายนิ้วมือบนจอเนี่ยเป็นรูปแบบไหนก็ปรับได้เช่นกันนะคะ หรือว่าอันนี้จะเป็น always on display นะคะ อันนี้เป็นตัวของ light ring strip นะคะ ก็คือตัวง่ายๆเลยไฟหลังเครื่องนั่นเองนะคะ ไฟหลังเครื่องเนี่ยมีให้ปรับตั้งแต่ตอนที่เราว่าเรากำลังชาร์จก็ได้ หรือว่าตอนที่เราจะ ใช้ media ต่างๆนะคะ กดอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเลือกสีได้ แล้วข้างบนเนี่ยจะเลือกได้ด้วยว่าคุณจะให้เล่นสีแบบไหนยังไงนะคะ ซึ่งมันจะมีเพลงตลอดเลย เสียบปลั๊กก็มีเปิดไอ้นู่นไอ้นี่ก็มีเสียงแบบ จะมีเสียงเพลงแบบ ตลอดเวลานะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบสี RGB แบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดู สมมุติว่าเราจะใช้สีนี้ใช่ไหมคะ ด้านหลังของเรานี่ มันก็จะกลายแบบนี้ เท่ไหม เท่ระเบิดไปเลยจ้ะ นะจะเห็นได้ว่ามันมีความแบบกระพริบกระพริบกระพริบ อันนี้คือมันไม่ใช่กล้องกระตุกผิวนะ คือไฟเขาแบบเป็นบรีดไงหายใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะ อันนี้เปลี่ยนให้เปลี่ยนสีแดงสักหน่อยนึง อ่ะเปลี่ยนเป็นแดงแดงยังแดงแล้วใช่ไหมเหลืองอย่างนี้นะคะ หรือว่าน้ำเงินอย่างนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะคือเปลี่ยนจากตรงนี้ได้หมดเลยนะแล้วก็ไล่โทนสีก็มี แต่เสียดายเนาะมันไม่สามารถที่จะเลือกสีแบบว่าตามใจเราได้ คราวนี้มันก็มีแบบ flashing กระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะก็ไปเลือกเอาได้นะฮะ media atmosphere นะคะ competitive ต่างๆ ก็คือปรับสีตรงนี้ได้ แล้วก็ปรับได้อีกว่ามีคนโทรเข้ามากดได้ไหมตึ๊ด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 อะไรอย่างนี้โอ้เยอะมากวันนี้พูดได้ทั้งวันเลยนะวันนี้เยอะมาก แล้วก็อันนี้คือเสียงริงโทนนะคะ คุ้นเลยพี่เป้คุ้นเลย Redmagic เหมือนกันเสียงนี้นะคะคือเสียงแจ้งเตือนหลักของ Redmagic อันนี้คุณผู้ชมก็ไปลองเล่นกันดีกว่าเพราะมันเยอะมากเลยนะคะ หน้าจอนี่มีให้เลือกกันแบบหลากหลายเลยนะคะ สีแบบไหนนะคะ สี sRGB DCI-P3 หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคุณก็สามารถมาปรับจากตรงนี้ได้ทั้งหมดนะคะเรียกว่าละเอียดมาก คือเอาจริงๆมันสวยนะ คุณจะไปใช้เป็นมือถือธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นมือถือแบบ gaming เนี่ยก็ได้เลยคือไม่เคอะเขินเหมือนกันเนาะคราวนี้เรามาดูในส่วนของ Redmagic Cast กันบ้างนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ คืออะไร Redmagic Cast ก็คือสามารถสแกน QR code ไปเพื่อที่ cast หน้าจอได้ แล้วนอกจากนั้นนะคุณผู้ชมเขายังรองรับในการแบบเสียบออกจอด้วยใช่ไหม เพราะว่า Redmagic จะทำได้ แล้วก็แบบรองรับตั้งแต่พวกนี้นะคะเป็น Type C แหละ ตัวมันเป็น Type C แต่ว่าเสียบไปมีทั้ง DPI ใช่ไหมคะ HDMI ต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้หมดตามนี้ C2C ก็ได้นะ อันนี้ก็ทำได้หลายแบบมาก เอาล่ะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมสำหรับการปรับค่าต่างๆ การเล่นเกมแล้วก็เรื่องของ UI หน้าตาต่างๆ ดูน่าใช้ไหมแล้วต้องบอกว่าเป็นมือถือราคาไม่แพงนะ26,000 27,000นะฮะแต่ว่าคุณได้อะไรที่แบบเยอะมากไม่กักด้วย USB Type C ข้างล่างก็สามารถเสียบออกจอได้ คือเดี๋ยวนี้มือถือธรรมดาทั่วไปอ่ะแบบขาย 3-4 หมื่นอ่ะ USB 2.0 ก็เห็นมาแล้ว เสียบออกจอไม่ได้ อันนี้คือแบบเหมาะกับการเล่นเกมหมดมี Charging Bypass ต่างๆเนี่ยแล้วว่าเฮ้ยมัน work มากเลยอ่ะต่อมาเป็นเรื่องกล้องถ่ายภาพกันบ้าง ก็อาจจะพอรู้ได้ว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะแต่ก็จะขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายให้ผู้ชมได้ดูนิดหน่อยละกันจะเห็นว่าตัวอย่างภาพถ่ายเนี่ยนะคะมีความสวยงามอยู่นะคะในเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าหวังผลได้เลยทีเดียว ก็คือเราคิดว่ารอบนี้มันมีความแบบจะเป็นมือถือสมาร์ทโฟนแบบทั่วไปไลฟ์สไตล์ก็ได้จะเป็น gaming phone ก็ได้นะคะก็คือประสิทธิภาพเนี่ยมันเกินไปเยอะ แล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยเวลาเราถือออกมามันดูเท่แบบว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องไป จำกัดว่าจะต้องเป็นแค่ gaming phone แล้วนะคะอันนี้ก็เลยทำให้ภาพของตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยนะคะถ่ายวิดีโอถ่ายกล้องออกมาเนี่ยสวยงามด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้านะแน่นอนว่าการมาไปซ่อนอยู่ใต้จอก็คือกล้อง1อันนะคะอยู่ใต้กระจก1แผ่น นึกภาพเหมือนคุณถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้แล้วคุณก็มีฟิลเตอร์หรืออะไรก็ได้กระจกก็ได้มาบังยังไงมันก็จะเกิดความฟุ้งกล้องหน้าตัวนี้ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากเรื่องนั้นไปได้นะคะแต่อย่างที่เราพูดไปว่าคนที่ใช้ Gaming phone ส่วนใหญ่เขาไม่ได้สนใจเรื่องกล้องไง ก็คือยิ่งกล้องหน้าเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยแทบไม่แตะแต่มันไม่ได้มาแก้ตัวแก้ต่างอะไรให้กันแต่หมายถึงว่ามันฟุ้งแน่แต่ข้อดีคืออะไรเวลาคุณดูวิดีโอหรือว่าดูหนังต่างๆฟังเพลงต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าในตัวของกล้องที่ซ่อนใต้จอตัวนี้มันไม่ไปรบกวนสายตาคุณเลยมันไม่ดูสว่างมากกว่าหรือว่าดูกลายเป็นหลุมเป็นอะไรขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็แลกกันไปในจุดนี้นะคะว่าแน่นอนกล้องหน้าอาจจะมีความฟุ้งๆแต่คุณก็ได้มือถือที่ เต็มตาที่สุดเท่าที่ตอนนี้ในตลาดน่าจะไม่มีเลยในประเทศเราที่จะหาได้ด้วยพวกจอพับเท่านั้นเองนะคะที่มันจะเป็นแบบนั้นนั่นทำให้การใช้งานของรุ่นนี้เนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจตอนที่ณดูทำ คลิปหนึ่งที่ชื่อว่ามีคนถามเราว่าเรื่องกล้อง pop up คนพูดอยู่เรื่องเดียวเยอะที่สุดคือทุกวันนี้ผมใช้มือถือกล้อง pop up อยู่เลยครับเพราะว่ามันมีหน้าจอที่เต็มตามากๆผมไม่ชอบอะไรที่มาเกะกะตาเลยบางคนเกลียด Dynamic Island ของ iPhone บางคนเกลียดอีกจอเป็นรูของแบบพวก Samsung หรือพวกมือถือทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะเลือกมือถือเครื่องนี้แน่นอน และเราว่าปกติมือถือ Gaming Phone มันก็ไม่มีพวกนี้อยู่บนจอไม่ใช่เหรอพี่ใช่แต่ว่ามือถือ Gaming Phone จะมีขอบบนล่างใช่ไหมคะที่เยอะกว่าปกติเพื่อที่จะไปใส่กล้องไว้ตรงนั้นแต่อันนี้เนี่ยเขาเอาออกไปเลยดังนั้นมันก็จะเป็นข้อดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเราให้ผู้ชมดูอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมล่ะ ว่ามันเนียนกริบไปเลยนะคะคุณผู้ชมดูออกไหมว่าด้านไหนมันมีกล้องอยู่ดูไม่ออกใช่ไหม แหน่ไงให้ stop ดูเลยหาให้เจอทุกคน stop ดูเลยว่าเจอไหมว่ามันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอใช่ไหม มีแต่คนบอกนะดุดหน้าเหมือนน้องแชวอนคนไหนเนี่ย นี่น้องยุนจินซักคาซือฮะนี่คนนี้เหมือนไหมพี่เป้ อ่ะเอาเป็นว่านี่แหละคือสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาก็คือการที่จอมันเต็มตาและไม่รบกวนตาเลยจริงๆซึ่งสิ่งนี้ Redmagic ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยปรบมือ เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วกันคือเรื่องของแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยอึดใช้ได้เลยทีเดียวนะคะเล่นเกมต่อเนื่องได้ 3-4 ชั่วโมงแบบอันนี้เปิดหน้าจอแบบค่อนข้างสว่างสุดแล้วก็กราฟิกแบบถือว่าอัดหนักนะประมาณ3ชั่วโมงเนี่ยสบายๆนะคะได้คุณได้มือถือที่จอเต็มๆแบบนี้คุณได้มือถือที่มีการออกแบบที่สวยงามนะคะแล้วก็แน่นอนว่าตัวเครื่องแรงกล้องสวยแล้วก็ราคาไม่แพงต่อออกทีวีด้วยสายก็ได้นะคะจะนำไป cast เกมก็ได้และถ้าอยากจะเล่นแบบเสียบชาร์จคุณใช้ charging bypass ไปเลยเล่นกันไปแบบยาวๆนะคะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเล่นเกมอย่างแท้จริงนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยฟังจนจบเนี่ยรับรองเลยว่าคุณจะรู้เลยว่าคุณสามารถที่จะซื้อเครื่องนี้ได้หรือไม่ได้เพราะอะไรนะคะแล้วก็ก่อนจะทิ้งท้ายกันไปบอกเลยว่า Shoulder Trigger ที่อย่างไวนะคะไวมากแต่เรารู้สึกว่าพอขอบมันเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ปุ๊บนะคะเรามีความรู้สึกว่าแอบกดยากนิดนึงปกติมันจะมีบุ๋มลงไปนิดนึงใช่ไหมคะนิดนึงเพื่อรองรับสรีระนิ้วเราแต่พอเนี้ยมันไม่ได้บุ๋มลงไปนิดนึงเนี่ยเราเสริมว่ามันกดยากนิดนึงแต่เร็วมากนะครับเราบอกนะว่าเกมเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดเราเล่น Call of Duty ล่าสุดนะเมื่อวานเกมนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่116ต่อ90เนี่ยเรายังชนะมาแล้วเลย
พี่ดูได้90เหรอครับ
เราได้146 ก็จะบอกว่าแซวแซวคือจะบอกว่าไอเนี่ยมันดีมากสุดท้ายพลิกกลับมาชนะจริงๆแต่ไม่ชนะหรอกมันตอนนั้นมันประมาณสัก120-90แหละสุดท้ายแล้วมันเป็นเกมยึดโซนไงสุดท้ายนดุดก็ยึดแล้วก็ชนะเข้าไปได้อะโอเคหวังว่าวันนี้ทุกคนจะชอบการสำหรับ Redmagic 8 Pro นะคะนดุดเองก็ยังชอบมากๆเลยแต่ว่าอาจจะถ้าจะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือนดุดอยากจะได้ตัว หูฟังนิดนึงดีๆหน่อยเพราะว่าตัวลำโพงมันอาจจะขัดใจด้วยนิดนึงแต่นอกนั้นเนี่ยไม่มีอะไรขัดใจเลยนะคะถือว่าเป็นมือถือ gaming phone ที่เราคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเสียเงินให้เขาเป็นแน่แท้ละค่ะสำหรับรายการของเราแล้วลาเพียงนี้นะคะเจอกันใหม่เทปหน้าแล้วก็ทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ด้วยว่าถ้ามีคนถามเราว่าพี่มันทนไหม Redmagic นดุดไม่เคยเสียเลยแม้แต่เครื่องเดียวสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย